อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแก้วแบบ
เหรอ
นี่ชื่อร้าน
อ๋อภาษาอังกฤษอยู่นี่โอ้ข้างนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มาลองเด้อมาลองเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ หนู
นี่ชื่อร้าน
อ๋อภาษาอังกฤษอยู่นี่โอ้ข้างนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มาลองเด้อมาลองเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ หนู เมื่อไหร่เธอจะนอน
พลอยจะไปส่งแม่ไหม ส่งแม่ขึ้นเครื่องบินไหม แม่จะกลับก่อนแม่จะกลับไปทำงาน แล้วพรุ่งนี้แม่ก็จะมาใหม่
อ่า
พรุ่งนี้พลอยไปรับแม่อีกนะ
อ่า
สิบโมง
อ่า
เอ้ย สิบเอ็ดโมงประมาณนี้
เหรอ โอเคหนูยังไม่นอนหรอก หนูยังไม่นอนหนูก็ไปรับแม่ได้อีก ปั๊บปั๊บ โอ้ตาจะไม่ไหวแล้วจ้า แต่ว่าขึ้นรถก็น่าจะหลับเลย มาลองเดอทำไมมีขวดนมด้วยเนี่ย เบเบบาเบบาเบบี้ เบบี้ ดมมันกันนะหอมปะ
โอ้ยนมแปดเทียแล้ว
โอ้ยนมแปดเทียแล้วโอ้โอ้ย มึงเอารถ
นมเพชร แอนนางเหนียนมองนี่หมอแม่ไปนอนข้างล่างเลย
อ่ะเจ <laughs> จากจากเข้าใจว่าว่าจะว่า
เขาโทรสั่งมาคืนน้องเพชรเลยนะ
อืม มาแกล้งน้องเพชรนะ เพิ่นว่าตามเฮานั่น <sighs> บรรยากาศได้เลยแหละ กินอิ่มแล้วก็ต้องนอนพักผ่อนสักหน่อยนึงก็กลับบ้านได้
กำลังนอนเนี่ยแสบไหมมัน
อืม ถ้านอนบนเครื่องก็ หน่อยนึง มันก็ถึงแป๊บเร็วเนาะถึงเร็ว พรุ่งนี้แม่ก็จะไปเอายาให้ยายทวดเนี่ย
เสียงใครกุล
โอ้ยเพชร พลอยดูตาหน่อย ไหวฉันกล <laughs> พลอยโอ้พลอยหลับแล้ว พลอยหลับแล้วแม่โอ้แม่พลอยหลับแล้ว
แป๊บนึงนะเจแป๊บนึงแป๊บนึง
พลอยหลับแล้วแม่ อืม ครับเดินทางปลอดภัยครับ คนอยู่ใส่นี่แม่นขอนแก่นบ่
ชัยภูมิจ้า
โอ้ติ โอ้ชัยภูมิ
อ๋อ เอาแล้วแล้วถ้าไม่ส่งแล้วคือจะเอากลับมาบ้านยังไง
ฝนตก ฝนตกพอดี อาจารย์มา หาที่ ลง
อ๋อ ไปรับเหรอเพราะว่าวันที่สามเนี่ยคือถ่ายรายการทั้งวันเลยดิ มันมันสิแล้วจากโมงสัน โอ้มันมันสิแล้วมือใด
หากว่าเรากำลังสบาย ตามมานั่งฝั่งนี้ร้านจะตกเดี๋ยวยายไปเดินรอบก่อน
ไม่มันมันยังไงมันก็ต้องเอากระบะหรืออะไรเงี้ยไปเอาอะ
ร้านข่อยผ้าบอกไทยข่อยก็บอกไทยน้ำร้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอยู่ มันจะมันจะเอาขึ้นรถหนีมันมันกี่ลูกนะแปด เก้าลูกไม่ไม่หมดแน่ๆอะ
เปิดให้แน่จ้าเปิดให้แน่เปิดให้แน่จ้าเปิดให้แน่ คอยวะ
เปิดให้หน่อยสิ
เอ้ามันไม่ออกเลยเออนะเอ้า